สวัสดีค่ะ กันธิกาสะอาดเอี่ยมนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเอลิสมอเตอร์ค่ะ นอกจากเราต้องสร้างความมั่นใจในการขายให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ ศูนย์บริการของเรานะคะ ก็มีความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าในการใช้งานด้วยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะต้องสร้างความโปร่งใสให้คุณลูกค้าค่ะ เราจะเสนอราคางานซ่อมทุกครั้งและขออนุมัติก่อนทุกครั้งนะคะในการซ่อมค่ะ ลำดับที่สองนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้คุณลูกค้า เราจะรับ ประกันคุณภาพในการซ่อมนะคะ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรค่ะ สาม นะคะ เราต้องสร้างความสบายใจให้กับคุณลูกค้านะคะ เราจะมีรถสำรองใช้ให้ลูกค้าฟรีค่ะ ในกรณีที่คุณลูกค้านะคะ ซ่อมเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าอะไหล่บางตัวขาดในคลังนะคะ เพียงแค่ลูกค้านำรถมาเข้าศูนย์บริการตามระยะเช็คระยะทุกครั้งนะคะ แล้วก็ สี่ ค่ะ เราจะสร้างความอุ่นใจให้กับคุณลูกค้านะคะ ด้วย call center และบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพียงลูกค้านำรถมาเข้าศูนย์บริการทั่วประเทศได้เลยค่ะ และทั้ง สี่ ข้อนี้นะคะ คือความคำมั่นสัญญานะคะ ที่ทางศูนย์บริการ สัญญากับคุณลูกค้านะคะ ว่าจะมีบริการหลังการขายที่เราเชื่อมั่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ